เทศบาลหัวกุญแจขอเชิญเที่ยวงานประเพณีวิ่งควายหัวกุญแจครั้งที่ 86 ประจำปี 2563 เริ่มงานในวันที่ 25 กันยายนนี้ถึงวันที่ 5 ตุลาคม 2563 ณ สนามเทศบาลหัวกุญแจ อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี ภายในงานท่านจะได้ชมริ้วขบวนแห่เกวียนกัน ขบวนแห่ควายรอบตลาดหัวกุญแจ ชมการประกวดตกแต่งควาย ชมการประกวดสุขภาพควาย ชมชิมช็อปสินค้าโอท็อป4ภาค สวนสนุกชุดใหญ่อลังการ ชมการแข่งขันวิ่งควายรุ่นต่างๆ ในวันที่ 5 ตุลาคม 63 นอกจากนี้ทุกค่ำคืนท่านยังจะได้ชมคอนเสิร์ตเวทีใหญ่มหึมา เสียงสีแสงอลังการสุดยอด พบศิลปินดังสัมผัสได้อย่างใกล้ชิดหน้าเวที 25 กันยาสนุกกับสตริงวัยรุ่นหนุ่มสาววงซีดแบรนด์
ใครโสดใครซิงส่งเสียงได้ไหม
26 กันยามวนอาหารกับลำซิ่งสาวรถแห่เจ้าของผลงานเพลงนางฟ้าสารพันแสงดาวพิมพ์สีเต็มวง
แก๊งนางฟ้า ฉายาผู้บ่าวเอิญแคปชั่นของเพิ่นของเพิ่นของเพิ่นในเอิญว่านางฟ้า
27 กันยามวนมั่นหากับไอ้หนุ่มหัวฟูโชคโชคมงคลไทยรถแห่
ไปกินเหล้าเมาเมาแห่งคิดหอดความเก่า สุขให้ใจเจ้าของที่บ่เศร้าหันโท
28 กันยาเพลินตาเพลินใจไปกับวงพารามิวสิกประทุมธานี
ใครอยากสนุกลุกขึ้นมาครับยังอยู่กันต่อกับพวกเราทีมงานวงพลามิวสิกครับ
29 30 กันยาสนุกกับวงกิ่งแก้ววาไรตี้
เพลงผมวิบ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 เอ้าเพลงผมฮิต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 อะพวกผมแม่ง fucking lit
1 ตุลาคมพบสตรีวัยรุ่นวง TN Brand
เป็นคนธรรมดาบางคนมันไฟอยู่แสนไกลก็รู้ได้ในวันนี้ว่าเธอน่ะควงแขนใคร
2 ตุลาคมสนุกหันษากับศิลปินอาร์ตมหาหอยใสเจ้าวา
ใส่เจ้าว่าสิหักอายผู้เดียวใส่เจ้าว่าสิหักเดียวแค่อาย
3 ตุลาคมสนุกกับศิลปินอินดี้15 มวนพบเต้ยอธิบดินทร์งัดทั้งงัด
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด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 เอ้างัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
4 ตุลาคมพบอีสาวอินดี้ต้นตำรับความเซ็กซี่กับลีลาทั้งร้องทั้งเต้นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวพบลำไยไหทองคำเต็มวง
เด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดี
5 ตุลาปิดท้ายงานกับคอนเสิร์ตประทะมหกรรมรถแห่ดังจากภาคอีสานต้นตำรับยองบางจากชัยภูมิซิตี้
ไปกันต่อช่วงนี้สลับสับเปลี่ยนจังหวะกันไปนะครับผม พิเศษสำหรับสายแดงสายดาวกันแล้วกันนะฮะช่วงอีสานจัชชา บะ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 
นี่คือโปรแกรมความสนุกในงานเทศกาลวิ่งควายหัวกุญแจครั้งที่ 86 ปี 63 เริ่มงาน 25 กันยาถึง 5 ตุลาคมนี้ สนุกได้ที่สนามเทศบาลหัวกุญแจ งานยิ่งใหญ่ครั้งนี้ปณชัยกรุ๊ปร่วมกับไอเดียมีเดียกรุ๊ปรับประกันความยิ่งใหญ่คักหลายแท้แท้